นะครับ ใครร้องได้ร้องตามนะครับ ขอบคุณเจ้าลาให้เมียฮักของอายที่อยู่เคียงข้าง บนความอ้างว้างมีแต่เคียงข้างสุขใจอีหลี รวมทุกข์รวมสุขบนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่น้ำกันเด้อฮักเจ้าอีหลีแต่แม่มนโอบเมียฮักของอาย เรื่องราวทั้งพ้อง
ป้าแตน
โทมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนชั่วสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อ
โอ้รางวัลนะครับป้าแตนให้รางวัล
ที่อยู่ข้างกาย เมียหักเมียแพงของอาย
เย้
ที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เห็นให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเดินนางหญิงแกร่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรละโพ คนงาม คนเดียวในใจอ้ายพล ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยผู้ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญหนุนในความฮัก อายชัยพระพรหม
เดี๋ยวถอยรถมาก่อน
ปกปักรักษา ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักกันคนเดียวที่รักรักแม่ รักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป ขอบคุณครับ ก็จะเป็นเพลงทำนองแบบภูไทยภูไทยนะครับเป็นเพลงของอาจารย์โตโต้สโนแย้มตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังนะครับต้นฉบับ ที่ช่อง YouTube นะครับของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับไปพลางๆก่อนนะครับถ้า เพลงลุงพลลงที่ช่อง YouTube เมื่อไหร่ก็จะ ขึ้นต้นด้วยลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับก็ฝากติดตามนะครับ คลิป แบบไร้สาระของป้าแตนนะครับแล้วก็คลิปที่มีสาระแบบลุงพลลงนะครับช่องมนโอมนะครับ ก็ขอบคุณคุณยายนะครับที่ขอเพลงกุหลาบแดงกำลังอา กำลังบานที่อายส่ง มอบให้แม่ชมยง ดำรงความรักไว้อย่าไล่ลาพัดหาเชา พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดน้ำไหล เบิดอะไร ให้น้องหวนส่งคืน อย่ารอ สา อาสามีนะครับน้องกุหลาบแดงนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่เพิ่นได้ ให้การต้อนรับนะครับกับชาวบ้านนะครับ สวัสดีครับครับ อันนี้แม่ผู้ใหญ่มาครับเนี่ยโอ้ยผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้ยิ่งหลายเนาะผู้ใหญ่บ้านส่วนมากก็เป็นผู้ยิ่งไปแล้วต่อไปประเทศไทยที่มีผู้นำเป็นผู้ยิ่งเบิดผู้ชายเฮาสิอยู่ทั้งหลังพอได้ ผู้ใหญ่ รักษาตำแหน่งไว้เด้อ เฮาเป็นสร้างเท้านาง อย่าเว้าดังก็จะสิได้ยิน ออกค่อยๆ เอ้า ออกมาแบบแนบเบิ่งบัดนี้เอ้า
ป้าเอาป้ายเลย ป้าเอาป้ายป้าบอก เพื่อกลางไรเทือหรอ กลางมันสร้างเทือเอาไปถือให้ ไป
อันฝากผู้ใหญ่บ้านบ้านผมเลยนะครับรอกว่าบ้านกว่าเมืองเขาครับ รอไปเบิร์ด นะครับเอาฟังเสียงรอๆกันเนี่ยผู้ใหญ่นิ่มนางน้ำครับหมู่2
ครับสวัสดีครับนะครับพี่น้องชาว บ้าน โนนสมบูรณ์นะครับผมนะครับ ใหญ่บ้านกกอกนะครับก็ ไม่แนะนำตัวก็คงจะรู้เนาะเพราะว่า <laughs> มีข้าวเลี้ยงบ่ นะครับผมก็ยินดีนะครับที่ได้ร่วมบุญนะครับกับสายบุญของทางลุงพลป้าแตนนะครับพร้อมกับทีมงานยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับทั่วโลกนะครับ วันนี้นะครับก็ได้เดินทางมานะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เข้า ร่วมบุญนะครับกับสายบุญนะครับก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับผมนะครับขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการแล้วก็ชาวบ้านนะครับที่ต้อนรับนะครับอย่างดียิ่งนะครับสำหรับผมนะครับก็ขอพบปะนะครับกับพี่น้องนะครับเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับเสียงสูสีกับลุงพลมาครับ ผมสิปั้นเนี่ยเป็นนักร้องครับฟังผลงานเหมือนเด้อ ในช่องแม่ออฟกกอกนะครับเป็นช่อง YouTube นะครับของแม่ผู้ใหญ่
คนไว้แล้วครับเป็นเพื่อน
ผู้ใหญ่มีกำนันเป็นผู้นำนะครับคือคุณแม่
แต่ว่า
คุณแม่พรศรีเงินนามวันนี้ยังอยู่ในรถบอกคุณแม่ คุณลงมาจะบอกโอ้ผู้ใดครับผู้ใดแม่ผู้ใหญ่ผม เห็นบ่ครับเป็นยูทูบเบอร์เต็มโตนะครับคอยถ่ายกิจกรรมที่ ผู้นำเพิ่นได้ลงพื้นที่กับลุงพลเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น ว่างจากภารกิจนะครับเพิ่นก็เลย พาทีมงานมานำกันนะครับก็เลยมาเปิดตัวครับต่อไปเพิ่นสิมีผลงานเพลงเพิ่น ต่อไปลุงพลก็สิโอ้ยขึ้นเวทีก็ขาดผู้ใหญ่นิ่มบ่ได้ต้องขึ้นมาปะทะเขาเรียก battle ว่าเพิ่นว่าปะทะกันภาษาอังกฤษเรียก battle เนาะสู้กัน โยนไม้ใส่กันละบัดนี้ ไปมากะสิมักไม้ผู้เดียวเนาะผู้ใหญ่เนาะ